โอเคครับ สวัสดีครับ ชาว Free Fire ทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็มา solo rank นะครับ 1-4 นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค ไปครับพีคนะครับผมเมืองที่จะลงวันนี้ โอ้โหเหมือนจะมีหลายตี้เหมือนกันนะครับ ไปครับ โห สงสัยจะ3ตี้นะครับ โอเคครับเรามีโนครับ ไปครับ โอเคได้ปืนครับ เก็บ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  ยังไงครับ หาปืนครับ ซับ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  เหมือนจะไม่มีคนมาครับเหมือนเขาจะแยกย้ายกันฟาร์มนะครับ สงสัยเราต้องออกไปล่านะครับ ยังไงครับยังไง เมื่อเขาจะ แยกย้ายกันฟาร์มหมดเลยนะครับขนาดผมลงคนเดียวยังไม่มีใครมาเลย โหลั่นกันแล้วนะครับตอนนี้แจมครับแจมครับรูดไปรูดไปหัว หัวไม่โดนหัวนะครับแต่ล้มหนึ่ง ซ้ำครับซ้ำอีกตัวนึง ยิงครับโอ้โหโอ้โหยิงไปยิงไปครับล้มหนึ่งยิงอีก โอ้ยลูกหมด เราเล่นเป็นเล็งมือนะครับไม่ได้ใช้ ช่วยเล็งนะครับ มันจะทำให้ยิงหัวง่ายขึ้นนะครับ ไปครับตามครับ ตาม คนหนึ่งนะครับมาละอยู่ข้างหน้าเรา จัดไปลูดไปครับเรียบร้อยครับโหลูดที่หัวไม่โดนนะครับ หมดเต นะครับเก็บของนะครับ ตาล่า โอ้ไม่มีสไนเลยนะครับ ตอนนี้ตามหาสไนนะครับ ไม่มีสไนให้เราเลยนะครับ ไปครับไปที่เมืองต่อไปครับผมวิ่ง ก็ถือว่ามีของอยู่นะครับ โอเค เอาอีโห เหมือนเราจะเจอหนึ่งตี้นะครับ ซัดหัวหัวหัว ล้มไปตัวนึงครับหัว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  หัวเขาโผล่ริมริมริมนะครับโผล่มานิดนึง จังหวะนั่งขอบระเบียง ดูไหมดูไหม โอ้เขาตั้งไอ้วอลปิดแล้วนะครับไม่เห็นอะไรเลย อ่ะเขาพูดแล้วนะครับ ซัด ซัดซัดซัดโอ้ติดอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะติดไอวอลอ่ะเหมือนมันบั๊กนะครับ หัวไปดิ หัวหัวหัวไม่โดนนะครับ เอาดิชุบมาดิชุบดิชุบดิชุบดิ หัว หัวหัวโห หัว เอาลุกลุกไม่โดนนะครับ โอ้เอาดิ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 เข้าหัวเม็ดนึง97ปืนเบามาก เอ้ยมีคนอ้อมมาดักนะครับ ยังไงครับยังไง ซัดเข้าหัวไปครับ เหมือนคนนี้เหมือนหมวกจะแตกนะครับ ขำ เหมือนจะหมวกจะแตกไปแล้วนะครับเข้าหัวเม็ดเดียวดาวไปเลยเพื่อนวิ่งมาชุบอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาดิโอ้โห มานั่งล่อนั่งล่อด้วยนั่งล่อด้วย เหมือนเขาจะเล้าหรือโอ้โหอยู่เยอะนี่เอง นั่งล่อ หัวไปดิ เหมือนเขาจะเล้าหรือให้ผมไปชาร์จนะครับ3ตัวนะครับ ยังไงครับยังไง จะชาร์จดีไหม ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับทุกซอง ต้องจัดแล้วแหละจังหวะนี้ ลงมาซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งเดี๋ยวโหโดนลงมาตอนไหนผมไม่รู้ ซัดซัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนโอ้โหไม่โดนเสียดาย เฮ้ยระเบิด โดน เดี๋ยว โห จุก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 ซับโอ้โหดาวไป อีกตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยเป็นงานเหรอ สับสับ อีกตัวหนึ่ง ไหนอ๋อวิ่งอ้อมเหรอวิ่งอ้อมเหรอลงไป อ๋อมีตัวหนึ่งวิ่งอ้อมไปที่ผมอยู่ครับ เรียบร้อยทั้งตี้ครับผม ว่าอยู่ทำไมเขากล้าลงมากันที่ไหนเขาให้เพื่อนอ้อมหลังนะครับ ไปครับเก็บของครับ วิมีกระสุนสไนนะครับ มีกระสุนสไนแล้วก็ต้องมีสไน ไหนว่า คาไม่เล่นนะครับ ไม่รู้เป็นไรไม่ชอบเล่นคานะครับมันเบา ได้ AW นะครับผม เดี๋ยวเราต้องหาสไนอีกกระบอกหนึ่งนะครับ โอเคได้ลูกซองมาละ ไปต่อครับ เดี๋ยวเราไปโพชิโนครับผม จะเจอคนไหม แต่เป็นเมืองที่น่าจะมีคนมากเลยนะครับ บ้านมันเยอะ โอ้ยโอ้ยยืนทำไมยืนทำไม แสดงว่ามีตี้นะครับเกิดการดาวขึ้น โอ้ย อะไรอ่ะปืนฮิวยิงผม มาแล้วมาแล้วจะไปชูเพื่อนครับ สับไปหัวตีเหล็ก นี่ไงนี่ไง ทำไปครับ เก็บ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 เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมานะครับ เก็บครับเก็บเสียง ตอนนี้เขาก็ไปชุบกันอยู่นะครับ เราเคลียร์ของได้สบายเลยครับ โหเห็นหัวริมนึง มาแล้ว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 ข้างหน้านะครับขวา เจอซับ ไม่ได้ยิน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 เสียงเราเลยเหรอ เหลือตัวหนึ่งนะครับ ไปครับ หายตัวหนึ่งนะครับมาปาระเบิด อยู่ไหนเอ่ยตัวสุดท้าย นี่ไง นี่ไงยืนแอบอยู่ ไปครับเก็บของครับ ไม่มีอะไรเลย นึกว่าจะได้สไนจากตี้นี้นะครับไม่มี สงสัยต้องไปเมืองอื่นแล้วนะครับ ย่ำแย่ย่ำแย่ ไปไหนดีเอ่ย ไปครับ เดี๋ยวไปโรงไฟฟ้าต่อนะครับผม หาคน เช็ควงแป๊บ โอเค โรงไฟฟ้าก็ไม่มีคนนะครับตอนนี้อยู่ในโดรนนะครับ วงเฮ้ยอ้าวหอนาฬิกานะครับ เห็นแค่ตัวเดียว เฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนจะมีกระสุนสไนนะ กระสุนสไนก็จะหมด รอดูนะครับรอดู จะมีผู้โชคร้ายวิ่งออกมาจากหอนาฬิกานะครับมาละ เห็นแล้วตัวหนึ่ง มีตัวเดียวเหรอ สองนะครับเห็นสองตัวแล้ว ตัวเดียวกันปะวะอ๋อสองตัว แน่นอนครับ เดี๋ยวรอเขาเข้ามาใกล้ๆวงก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้เก็บของได้ โอ้ใครซัดกันวะ นี่ไง ดาวไป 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 ซ้ำก่อนมันคนละตี้กันครับแต่มันแย่ง อีกนิด เอา โหตั้งไอ้วอลจุบเสียดายไม่ใช่บาเลตนะครับ AW เสียดายมากถ้าเป็นบาเลตนี่ ยิงสบายเลยนะครับ โหฮิวกันอยู่นะครับเดี๋ยวรอเรารอ ไปครับ เอาตายหมด โหตายหมด อดเก็บของครับผม ตอนแรกนึกว่ามีแค่2คนนั้นนะที่ไหนได้เขามีอีกคนหนึ่งเขาบอกอีกที่ยังอยู่ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็วิ่งเช็คศพก่อนนะครับผม นี่ครับ เจอสิ่งที่ตามหานะครับคือบาเลตนะครับผม ได้เวลาที่เราจะโชว์แล้วนะครับ มา เช็คศพครับ อยู่ไหนเอ่ย หาคนเลยนะครับตอนนี้เดินล่าเลยนะครับ เหมือนในบ้านจะมีนะครับเหมือนเขาจะแคมป์อยู่ อุ้ยโห จังหวะเขาเดินไปเอาดิเอาดิยังไงล่ะ จังหวะยิงหัวนี่ เดินเฉย ดวงดีนะครับก็ดวงดีนะครับมาครับตอนนี้สไนคู่แล้วนะครับ ตอนนี้โนหนึ่งได้กำเนิดขึ้นมาแล้วนะครับ AW Barrett นะครับผม นอกวงครับเหมือนจะมีการยิงกันยิงกับใครเอ่ย เราห้าวครับ ไอวอลมีลูกเดียวนะเราห้าว อุ้ยหลังยิง อุ้ย เอาดิ เอาดิ เอาดิหัวแตกครับเรียบร้อย เหลือขวา2ตัวนะครับ น่าจะวิ่งเข้าบ้าน ซ่อมเกาะ อ้อเหลือตัวเดียวนะครับอยู่ในบ้าน เห็นละ นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยครับผม เป็นไงบ้างครับ สไนเนอร์หนึ่งของวงการ ของโตด้วยเป็นไง โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย